ผมเชื่อเลยว่าพี่น้องจะได้รับคำหนุนใจจากคำพยานนี้พี่น้องจะรู้ว่าพระเจ้ามีพระคุณและฤทธิเดชเป็นพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์ที่ช่วยเหลือลูกของพระองค์ได้ฟังคำพยานดีๆนะครับ
ชื่อ Benjamin ครับเรียกสั้นๆว่าเบนครับ ตอนเด็กๆนะครับก่อนที่จะมาที่แอริโซนาผมติดเกมมาก ขั้นแบบว่าจะไปเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตเลยครับเล่นหนักจริงๆแทบจะไม่กินไม่นอนไม่ทำอะไรเลย แล้วผมก็เอาเกมเหมือนเป็นพระเจ้าของผมเลย พอเล่นไปนานๆเล่นไปนานๆ ผมรู้สึกไร้ค่าในชีวิตตัวเองขึ้นมารู้สึกชีวิตนี้ไม่มีความหวังอะไรเลยคุณยายอยู่ที่ประเทศไทยครับคุณยายเขาเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐ แล้วพอคุณยายของผมส่ง YouTube คำเทศนามาผมรับเชื่อผ่านทาง YouTube โลกผมเปลี่ยนไปเป็นเหมือนอีกโลกหนึ่งเลยครับชีวิตมีสันติสุขยิ้มได้ปกติ ไม่ค่อยยิ้มแล้วก็เพื่อนเกลียดกับทั้งชั้นเพราะนิสัยไม่ค่อยดีครับคุณยายชอบพาผมไปอาจารย์หมอตั้งแต่อายุผม7 ขวบมาตอนนี้17นะ โดนวางมือแล้วก็อยู่ในไฟอยู่ในพระคำไปเรื่อยๆแล้วก็หยุดได้เลย เพราะผมฟัง คำสอนแล้วเขาสอนว่า ชีวิต ของผมมีค่ามากขนาดไหนในสายตาของพระเจ้า ทำให้แบบว่าโดนใจผมแล้วผมก็ร้องไห้ครับ ก็ประมาณแบบว่า2 อาทิตย์หลังจากวางมือ เลิกเลย แล้วอยู่ดีก็เบื่อรู้สึกเบื่อขึ้นมา เล่นไปก็ไม่สนุกแล้วเกรดผมก็เริ่มดีขึ้นนะครับก็ตอนแรกก็ เกรดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ ตอนนี้ก็กลายเป็นเกรดแบบดีมากๆแบบ เพื่อนปกติเกลียด ผมนี่ขึ้นหน้าเลยแต่พอมารับเชื่อพระเจ้าเพื่อนกลายเป็นรักผมขึ้นมา รักแบบว่าอวย แบบว่าบางทีก็เอาของขวัญมาให้บางที ก็ชอบเอาขนมมาแบ่ง ครอบครัวก็ดีขึ้นนะครับ ผมก็เลิกเถียงแม่ได้ครับ พระเจ้าดีจริงๆครับมารับเชื่อแล้ว คุณจะพบสันติสุขที่แท้จริง และคุณจะไม่เป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป คุณจะมีชื่อจดไว้ในสวรรค์ และคุณก็ไม่ต้องกลัวตกนรกอีกต่อไปครับพระเจ้าช่วยคุณได้ครับ พระเจ้าเปลี่ยนผมมาแล้วพระเจ้าก็เปลี่ยนคุณได้ครับ
ขอบพระคุณมากที่ฟังคำพยานนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องอยากจะเป็นลูกของพระเจ้าอยากจะมีชื่ออยู่ในสมุดในสวรรค์ พี่น้องอยากจะมีชีวิตใหม่ ในอดีตอาจจะเคยล้มเหลวไม่มีความสุขไม่มีสันติสุข แต่ว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดีพระองค์ส่งพระเยซูมาเกิดในโลกนี้เพื่อนำเอาความล้มเหลวโรคภัยไข้เจ็บคำสาปแช่งและความบาปจากชีวิตของเราไปและพระองค์ประทานชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์และนอกจากนั้นยังไม่พอเมื่อเรากลับใจจากความบาปและเชื่อพระเจ้าหลังจากเราจากโลกนี้ไปเราจะได้ไปอยู่กับสวรรค์ร่วมกับพระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์กาลผมเดินทางมาที่พอร์ตแลนด์และเห็น ทะเลสาบที่สวยมากชื่อว่า Crater Lake นะครับ ขณะที่ขับรถมาผมยังคิดในใจบอกโอ้โห ขนาดที่นี่ยังสวยแบบนี้แล้วในสวรรค์จะสวยมากกว่านี้ขนาดไหนตื่นเต้นที่วันหนึ่งจะได้ไปอยู่กับพระเจ้าในสวรรค์และจะได้เห็นทะเลสาบภูเขาดอกไม้ที่สวยงามในสวรรค์อยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าแล้ววันหนึ่งเราจะพบกันในสวรรค์แต่ในโลกนี้พระเจ้าจะดูแลเราเพราะเราเป็นบุตรของพระเจ้าเมื่อเรามาเชื่อพระเยซูอธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ลูกขอกลับใจ จากความบาป ขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิตของลูก มาเป็นจอมเจ้านาย มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ขอพระองค์เข้ามาในชีวิตลูก และเป็นผู้นำของลูก ลูกจะเดินกับพระองค์ รับการเลี้ยงดู ปกป้อง เอาใจใส่ รับสิ่งดีจากพระองค์เจ้า ลูกจะดำเนินชีวิต ที่กลับใจจากบาป ทุกๆวัน รับใช้พระองค์ ติดตามพระองค์ ในนามพระเยซูเจ้า เอเมน ว้าวดีใจมากเลยครับนี่เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตของพี่น้องผมทำแบบนี้เมื่อ40กว่าปีมาแล้วไม่เคยผิดหวังเลยพระเจ้าดูแลและพระเจ้าสอนและชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆอยากหนุนใจพี่น้องให้อ่านพระคัมภีร์ศึกษาพระคัมภีร์ฟังคำสอนมากๆไปโบสถ์ที่ดีรับใช้พระเจ้าอยู่เพื่ออาณาจักรของพระเจ้าและพี่น้องจะมีรางวัลทั้งในโลกนี้และในสวรรค์นะครับขอบคุณมากครับขอพระเจ้าอวยพรครับ